เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน อีกแล้วเหรอ เจออีกแล้วเหรอ part ที่แล้วก็เจอนะ เดี๋ยวนะ part ที่แล้วผมก็เจอ โอม แล้วมันจะต้องทำยังไงวะทุกคน เฮ้ย เฮียเฮียพี่ผมขอโทษพี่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 เราพี่เราฟังพี่เราคุยได้พี่พี่พี่ผมขอโทษพี่พี่พี่ ก็โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกับผมในเกม Minecraft นั่นเองครับผม มากันใน part ที่สองแล้วกับ challenge ของเรานะครับผม ต้องขออภัยด้วยที่ เอาน้อง Blue Archive ออกเพราะว่าอัปเดต หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง มาแล้วมัน bug เนาะ รู้สึกว่าอัปเดตใหม่แล้วมันมี bug นะ ก็เลยได้ทำการเอาออกแทนเนาะ ตอนอัดนะไม่สบายเนาะก็ ถ้าเสียงเบาหรือว่าเสียงไม่ดียังไงขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ คลิปรีบอัดนิดนึง มาจะไปดูกันนะครับผม ผมเห็นว่ามันมีไอ้นี่ใหม่ <coughs> ขออภัยนะ มีโหมด Hardcore เข้ามา
Wow!
นี่ครับผม มีโหมด Hardcore เข้ามาแล้ว ผมก็เลยจะทำการทำ challenge <coughs> ในโหมด Hardcore ของเรา โดยการที่ผมจะถือโอกาสนี้ในการที่เราจะทำ challenge โดยการที่ อ่าเดี๋ยวผมพิมพ์เลย ก็คือการเอาชีวิตรอด ผมจะตั้งว่า Hardcore Hardcore ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ แต่ว่า part นี้ทำการไม่กิน ไม่กินอะไรเลย Hardcore ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่กินอะไรเลย โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา สร้างโลกกันเลย ผมรู้ครับว่ามันไม่สามารถอันนี้ได้ Play Hardcore Mode ครับผม ไหนๆก็เอา Hardcore Hardcore Mode เข้ามาแล้วก็ขออนุญาตเลยละกัน มาอย่างแรก Hardcore แล้วไง ผมต้องขออนุญาตปรับให้หัวใจกับมือถืออยู่ข้างบนให้หน้าจอปรับเป็นแบบมือถือนะ เพราะว่าปรับแบบคลาสสิกแล้วมันบั๊กเนาะ ผมก็เลยปรับเป็นแบบสำหรับมือถือเนาะ
Okay.
โอเค มาเริ่มกันเลย ผมก็จะทำการ ปัญหาคือเราจะไม่กินอะไรเลยนะ คืออย่างแรกเราตัดไม้ก่อน เป้าหมายของเราในวันนี้โดยการ เอาง่ายๆแล้วกัน เป้าหมายของเราคือการหาแครอทครับทุกคน
Okay.
เราจะหาแครอทกันได้ไหม อย่างน้อยๆแล้วก็อันนี้แหละ เราตามหาแครอทกันทุกคน คืออย่างแน่นอนอย่างแรกเราคือ เราไม่ฆ่าสัตว์เลยนะเออ เราจะไม่ฆ่าน้องหมูน้องอะไรทั้งสิ้นเลยนะ เพราะยังไงก็ตามเราหาแครอทนะ อย่างต่อไปคือเราก็ต้องก็ต้องนั่งหาหมู่บ้านอยู่ดี เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน อีกแล้วเหรอ เจออีกแล้วเหรอ part ที่แล้วก็เจอนะ เดี๋ยวนะ part ที่แล้วผมก็เจอแบบโอมนี่มันอะไรครับเนี่ย กูตกมาตายเลยอะลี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 ถือว่าเมื่อกี้ทดสอบ เมื่อกี้ทดสอบ เมื่อกี้ทดสอบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บแป๊บลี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 
Two thousand years later.
โอเค ผมกลับมาละ
Wow!
โอ้โห ถือเมื่อกี้ทดสอบอะเมื่อกี้ทดสอบ ทดสอบว่าเออเราจะต้องแบบ เออทดว่าแบบถ้าตายแล้วมันตายเลยจริงๆเอออะไรเงี้ยเออ ทดสอบทดสอบครับทดสอบ เกมแรกก็เอาเลยอะ คืออะไรวะ ทำไรจิตใจกันเกิน เออโอ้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 ไม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อื้อหือดื้อซะด้วยเรา ก็คือห้ามกินอะไร โอ้โห คุณพี่ ผมขออนุญาตตามหาหมู่บ้านกันเลยเพื่อหาแครอท นี่คือทั้งหมดแล้วนะ เพราะว่าผมอุ๊ยโอ้ยพี่เป็นอะไรกับต้นนี้มากไหมเนี่ยเอ่ย คุณอย่าลืมดิว่าเรากินอะไรไม่ได้ แม่ challenge ก็จะพังหลายรอบหลายรอบหลายรอบเกิน มันนานเกินไปคุณนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษ เอานี่มันเหมือนกันเหรอ ผมว่าผมได้ตายค หายนี่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า mission fail แครอทมันหายาก <laughs> โดนต้นที่พวกนี้ตายก่อน หายไปแล้วสามดวง ถ้ามันกินอะไรได้อะมันทุกอย่างมันจะจบเลยเว้ย ไม่เป็นทางหมู่บ้านชาวบ้านป่ะทุกคน เฮ้ยอย่าบอกแล้วเราเจอแล้วอะ ใช่ไหม เฮ้ย เจอแล้ว เอาละ นี่แครอทให้ผมไหมครับ สวัสดีครับชาวบ้าน ได้ทำไมมันแหลกจัง สวัสดีครับชาวบ้านทั้งหลาย โอ้ย เอาล่ะ มีแครอทให้ผมไหม ใครก็ได้ ผมขอละใครก็ได้ ยังบอกนะไม่มีอะพี่ มีไหมพี่ มีไหม
No.
ไม่มีอ๋อ เอาดีๆ พี่มีแครอทให้ผมอ๋อ แล้วทำไมได้ยินเสียงซอมบี้ เดี๋ยว มีปะ ไม่ทราบว่าคุณพี่มีไหม ในกล่องก็ได้ ผมขอละ ผมขอละพี่ ผมเดินมาหาขนาดนี้แล้วนะ มันต้องมีไหมพี่ ตอนนี้ไม่ไหวละ อาหารอาหารเลย คือปลูกต้นพวกนี้เยอะแท้พี่ เดี๋ยวผมก็ไปโดนอีก มีแครอทไหมครับ ชุบ มีแต่ขนมปัง โอ้แล้วกินไม่ได้ โอ้ยเรามีแต่ขนมปัง ให้ผมทำไงล่ะพี่ มีแต่ขนมปัง ผมไม่เหลืออะไรแล้ว พี่จะไม่มีจริงๆดิ พี่เอ้ย ผมขออย่างเดียว ผมขอร้องละ ผมขอแค่อย่างเดียวเท่านั้น ให้ผมได้ไหม แครอทนะ อย่าบอกไม่มีเลยอะเฮ้ย เอาตรงๆบอกตรงเลย ไม่เจอแครอทเลย เฮ้ยพี่ พี่มีแครอทให้ผมไหม เจ้ามีแครอทให้พี่ไหม มีเธอแครอท ฮึบ ผมขอแครอท
Oh.
โอ้พระเจ้าจอร์จไม่มีแครอท คือที่เสียงซอมบี้อยู่แถวนี้วะพี่ ไม่มีอะไรมั้งช่างมันเถอะ มั่นใจเพราะผมหาครบแล้ว แต่มันเสือกไม่มีแครอทให้ผม เอาดีๆเดี๋ยว
Surprise, motherfucker.
เดี๋ยวน้องเขียว ทำงี้กับพี่ไม่ได้นะ เฮ้ย มีกล่อง แครอท โอ้มาเลยฟักทอง ไอ้หนูพี่อยากได้แครอทนะ ก็เป็นซะอย่างเงี้ย มันไม่เจอแครอทจนมืดจนค่ำแล้ว โอ้ย คือมันเหนื่อยหน่ายแท้พี่ มันไม่มีแครอทให้ผมแม่ ผมขอเดินไปหาตรงนู้นก็ได้ ใช่ไหมคุณโกเลม สวัสดีพี่โกเลม ผมไม่เจอพี่นานมากเลย แล้วมันจะต้องทำยังไงวะทุกคน เฮ้ย เฮียเฮียพี่ ผมขอโทษพี่ พี่ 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 พี่เราฟัง พี่เราคุยได้พี่ พี่ พี่ ผมขอโทษพี่ พี่ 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 ผมขอโทษพี่ พี่ ผมขอโทษพี่ พี่ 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 ผมมือลั่นพี่ เฮีย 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 ผมมือลั่นพี่ พี่ ผมมือลั่นพี่ ผมขอโทษ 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 ตามยัง เฮียตามอยู่ ยังตามอยู่ ฮัลโหลพี่ ผมขอโทษ พี่ผมขอโทษ ผมโดนพี่ทีเดียวผมลอย ผมหาย ผมตายได้เลยนะ เฮ้ย ซอมบี้ พี่จัดการซอมบี้กับพี่ พี่จัดการซอมบี้กับพี่ พี่ พี่ซอมบี้พี่ พี่ซอมบี้ เนี่ยซอมบี้พี่ มันมากัดผมแล้วพี่ พี่มันกัดผมแล้วพี่ ฮัลโหล โอ้โห เรามาทั้งเหล่าเลยโว้ย เอาชีวิต ชิบหาย creeper ข้างหน้า โอ้โห แครอทไม่มีไม่พอ ดักผมเต็มที่อยู่ที่นี่โอ้โห เอาไงว่ามาทีเนี้ย อือหือ แล้วเดินมาต้องแตงต้อง แตงอยู่ เฮ้ย พี่โกเลมผมก็โพกอยู่ ทีนี้เพิ่งไปจัดการกันแล้วกูตายอยู่ที่โลก โอ้ย แค่หาแครอทมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ย ช่างแม่งไม่หาแม่งแล้ว challenge เหลว อยากก็อยาก hardcore hardcore กินเลยก็ไม่ได้หาแครอทใครคนเป็นคนสร้าง ไปตีคนสร้างคนคนสร้างคอนเทนต์แป๊บหนึ่ง ใครสร้าง challenge ขึ้นมาวะ ฆ่าแม่งดิ